สวัสดีทุกพลังงานนะคะ ที่ถูกดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้ในวันนี้นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำหัวข้อข้อความสำคัญที่ Higher Self อยากบอกกับคุณมากที่สุดณขณะนี้ ก่อนที่จะมาเริ่มทำการเปิดไพ่แม่หมอขอทำการเคลียร์ชำระพลังงานที่เป็นพลังงานลบทึบตันทั้งหมดก่อนนะคะ ขอเคลียร์ล้างชำระล้างพลังงาน ที่เป็นพลังงานทึบตัน พลังงานที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า พลังงานที่เป็นพลังงานด้านลบทั้งหมด คืนสู่แหล่งต้นกำเนิด ขอเคลียร์ล้างชำระล้างพลังงานที่ไม่ใช่พลังงานของข้าพเจ้า และผู้ชมคลิปนี้ทุกคนคืนสู่ แหล่งต้นกำเนิด นับตั้งแต่บัดนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มทำคลิปกันนะคะ โดยการที่จะมาเปิด พลังงานตัวตนของผู้เข้าชมคลิปนี้กันก่อนนะคะ ว่า มีพลังงานยังไงกันบ้าง ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ ของผู้เข้ามาชมแรนดอมนี้นะคะ เป็นการดูพลังงานโดยรวมนะคะ อาจตรงทั้งหมดหรือว่าตรงแค่บางส่วน เลือกรับชมและนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปใช้นะคะ ขอ ให้เป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของผู้เข้ามาชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ พลังงานของผู้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ห้าใบแรกนะคะ ราชินีถือถ้วย เพื่อนๆเป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่มีความอบอ้อมอารี แล้วก็ มีภารกิจทางด้านจิตวิญญาณแน่นอนนะคะ สังเกตจากไพ่ทั้งหมด ห้าใบที่เราเปิดมามีทั้ง ราชินีถือถ้วย ราชาถือถ้วยนะคะ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆได้มี การ ชำระล้างเกี่ยวกับ ปมของจักระที่สี่จักระหัวใจ นะคะ จากที่เคยมีเหตุขัดแย้ง มีความทึบตัน ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตาม ที่เพื่อนๆเคยรู้สึกว่าเป็นปัญหา ตอนนี้ได้ทำการเคลียร์ล้างชำระล้างไปหมดแล้วนะคะ สังเกตจาก ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ไฮโรแฟนต์นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ย เป็นไพ่ของผู้ที่ ทรงศีลทรงธรรม แล้วก็ มีความรู้ความสามารถ เพื่อนๆมีความรู้แล้วก็มีทักษะเกี่ยวกับหลายๆด้านที่เกี่ยวกับการตื่นรู้ นะคะ ตอนนี้ทุกอย่างได้ทำการ ไม่ว่าจะเป็นปมด้านใดๆก็ตาม ได้มีการคลี่คลายลงไปแล้ว นะคะ เดี๋ยวขอเปิดต่ออีกสักห้าใบ ไพ่ ห้าใบถัดมานะคะ เกี่ยวกับพลังงาน ก็คือ เพื่อนๆมีความ เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารี เป็นผู้ให้นะคะ จากไพ่ หกเหรียญ ก็คือเพื่อนๆมีการปรับสมดุลเกี่ยวกับการรับการให้เรียบร้อยแล้ว จากที่อาจจะเป็นคนที่ให้โดยที่ให้จนตัวเองเดือดร้อน มีความลำบาก เอ่อ มีความทุกข์ทรมานจากการเป็นผู้ให้จนไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ตอนนี้ทุกอย่างได้ปรับเปลี่ยน เพื่อนๆได้รู้ได้มีการเรียนรู้เกี่ยวกับ บทเรียนของการรับการให้แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆได้มี อาจจะมีการได้พบกับ คู่รักที่เป็นทวินเฟลม นะคะ คนที่กลับเข้ามา ในลักษณะของ คนที่เคยพบปะเคยเจอกันมาก่อน แล้วก็มีภารกิจร่วมกัน สังเกตได้จากไพ่ของ สี่ไม้เท้า จะเห็นว่าเหมือนมีเสาอยู่ด้วยกันสี่ต้น แต่จริงๆแล้วอาจจะแทนได้เป็นเลขของ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นตัวแทนของทวินเฟลมก็เป็นไปได้ นะคะ เพื่อนๆมีพลังงานที่เพียบพร้อม เอ่อ อยู่ในตำแหน่งของ The Emperor The Empress ขอโทษค่ะ The Empress เรียบร้อยแล้วก็คือ เพื่อนๆมีพลังงานของแม่เป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้ที่มีความอบอ้อมอารี ไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เพื่อนๆอาจจะมีการให้โดยที่ให้มากเกินไป แต่ตอนนี้เนี่ยการให้ได้มีการ ปรับสมดุลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ The Fool The Fool ก็คือแสดงถึงความเป็นอิสระในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงานการเงินความรักก็คือ ความสำเร็จของเพื่อนๆเนี่ยมันมาจากความพอใจทางด้านจิตใจ แล้วก็รู้สึกเป็นอิสระมากกว่านะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้มองความสุขที่ตัวเงิน แต่เพื่อนๆมองความสุขจาก ความอิสระในการ ได้ทำสิ่งต่างๆที่ต้องการนะคะ ส่วนไพ่ใบถัดมาไพ่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญอันนี้อาจจะแสดงได้ถึงการที่กำลังรอเก็บเกี่ยวผลของการกระทำอยู่ เพื่อนๆมีการอดทนต่อสู้ แล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาได้อย่างดี แล้วก็ตอนนี้ผลของการกระทำกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความสำคัญของ Higher Self นะคะ ว่า Higher Self มีข้อความสำคัญอะไรที่อยากจะบอกเพื่อนๆในณขณะนี้ มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ทั้งหมด สิบ ใบนะคะ ดูข้อความสำคัญจาก Higher Self Higher Self ของเพื่อนๆ ต้องการบอกข้อความสำคัญอะไรณขณะนี้ ขอให้สื่อมาทางไพ่นะคะ ขอให้ บอก ในสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้นะคะ เดี๋ยวเปิดทีเดียว สิบ ใบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแปลทีเดียว อืม ข้อความสำคัญจาก Higher Self นะคะ ที่ต้องการจะบ่งบอกกับเพื่อนๆ สิบ ใบนะคะ ไพ่สามถ้วย ไพ่สามถ้วยอาจจะหมายถึงการเฉลิมฉลองกับกลุ่มกับทีมนะคะ ตอนนี้ได้มีการได้พบกับกลุ่มกับทีมทางด้านจิตวิญญาณที่จะมาทำงานร่วมกัน เพื่อนๆมี ความเด็ดเดี่ยว ความกล้าหาญ ในการเผชิญหน้าแล้วก็แล้วก็การต่อสู้ไม่ว่าเรื่องใดๆจะเกิดขึ้นนะคะ คิงถือดาบใบนี้เนี่ยบ่งบอกว่าเพื่อนๆจะผ่านมันไปได้ เพราะเพื่อนๆมาอยู่ในจุดที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็เด็ดเดี่ยวมากๆแล้วนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นอุปสรรคขวากหนามเรื่องใหญ่แค่ไหนเนี่ย เพื่อนๆก็จะมีการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมาก แล้วก็จะผ่านมันไปได้นะคะ ส่วนไพ่ Hierophant ก็ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เหมือนกับไพ่ เอ่อของราชินีถือถ้วย สองใบนี้นะคะ แสดงถึงการเข้าสู่ประจำตำแหน่งทางด้านจิตวิญญาณ ก็คือ เพื่อนๆได้มีการรับมอบความรู้ จากจิตวิญญาณภายใน ได้มีการดาวน์โหลดข้อมูลที่สำคัญ แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายใน ทางด้านจิตใจ แล้วก็อาจจะรวมถึงทางด้านร่างกายนะคะ ช่วงนี้ก็คือว่าถ้าเป็นไปได้ให้ลองงดอาหาร ที่เป็นพลังงานหนัก อาจจะไม่ต้องลดทั้งหมดนะคะ แต่เป็นการลดในลักษณะที่ว่าทานให้น้อยลง เช่นเนื้อสัตว์ต่างๆ แล้วก็อาจจะมีการทำ ไอ เอฟ เพื่อทำการดาวน์โหลดข้อความนะคะ ส่วนไพ่สองดาบใบนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงการลังเลสงสัยการไม่ตัดสินใจสักที ก็คือถ้าเพื่อนๆมีความคิดที่จะทำภารกิจอะไรก็ตาม ให้เพื่อนๆตัดสินใจทำลงไปเลยนะคะ อย่าลังเลสงสัย เพราะว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะทำภารกิจแล้ว แล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็คือเหมือนไพ่ของเด็กถือไม้เท้า นะคะ เด็กถือไม้เท้าอันนี้เนี่ยเป็นพลังงานที่ มีความสมดุลพร้อมที่จะทำงานแล้ว นะคะ เพื่อนๆได้ผ่านความ ตึงเครียดต่างๆ ได้มีการถอดถอนสิ่งที่ เป็นเหมือนกับ ภารกรรมต่างๆออกไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ มัน น่าจะเยอะมากทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดขึ้นไพ่ห้าไม้เท้าใบนี้เนี่ย แต่เพื่อนๆก็ผ่านมันไปได้ค่ะ เพราะเพื่อนๆมีความเด็ดเดี่ยว แล้วก็มีความกล้าหาญ ควีนถือดาบนะคะ วันนี้ขึ้นทั้งควีนแล้วก็คิงถือดาบ บ่งบอกได้ว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความแข็งแกร่งอดทน แล้วก็ฟันฝ่าทุกอย่างไปได้ เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าเรื่องที่ผ่านมาจะสร้างความขัดแย้งติดขัดอะไรก็ตาม เพื่อนๆได้ทำการเรียนรู้แก้ไข แล้วก็มีการถอดถอนสิ่งที่ ไม่ใช่ตัวตน ได้มีการ ถอดถอนเรื่องที่ เป็นอุปสรรคออกไปแล้วนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายไพ่ใบสรุปตัวนี้ก็คือ คิงถือเหรียญ เออ ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ คือไพ่ของอัศวินถือเหรียญ ไพ่ใบนี้ก็คืออาจจะมีการรอดูสถานการณ์ต่างๆ เพื่อที่จะไปสู่จุดที่มีความมั่งคั่งสมบูรณ์ทางด้านของทรัพย์สินนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการโดนปิดกั้นด้านการเงินอยู่นะคะ แต่ในอนาคตอันใกล้ เพื่อนๆก็จะได้รับการเปิดทางด้านการเงิน แล้วก็การเงินที่รู้สึกติดขัดก็จะโฟลว์ขึ้นดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงทั้งหมดหรือว่าตรงบางส่วนให้เพื่อนๆรับฟังแล้วก็นำไปปรับใช้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ แล้วในอนาคตจะมาทำคลิปในหัวข้อต่างๆให้รับชมอีก ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามแม่หมอ ขอบคุณมากๆค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ